สบายดีมาพ้อกับบ่าวน้อยสาวรุ่งเนาะ มื้อนี้สาวรุ่งสิมาเฮ็ดป่นเนาะ มาเฮ็ดป่นป่นซี้นหมูหรือป่นเนื้อหมูเนาะสาวรุ่งกำลังต้ม สาวรุ่งใส่บักเขือใส่ซี้นหมูแล้วเนาะ ใส่บักเขือใส่ซี้นหมูแล้วก็เกลือหน่อยนึงปลาแดกหน่อยนึงเนาะสาวรุ่งหลังไฟหลังบ้านสิกินข้าวเช้าเนาะ ฝนตกลิ้น ตกแต่เมื่อคืนยังบ่เช้าอากาศเย็นดีเด้มื้อนี้เนาะ หอมเบิ่งพี่น้องเอ้ย มาเด้อมากินข้าวนำกันเนาะข้าวเช้านำกันเนาะสาวรุ่งสิเฮ็ดป่น ไปเบิ่งกันเลยเนาะสาวรุ่งห่างผักว่ามีผักหยังแหน่เนาะ
ผักสะลุงสะลุงก็ห้างผักละมีผักหยังแหน่ ผักกาด บักแตง บักถั่ว ผักสะเม็ด ใบบักม่วงอ่อน ใบบักม่วงอ่อนก็กินได้เดะบ่าวน้อยเลามัก มันฝาดฝาดหน่อยหนึ่งเนาะ ส้มผัก ส้มผักกาดส้มผักกาดน้อย ไว้กินกับป่น อันนี้ก็บักเผ็ด สะลุงจี่แล้วละแล้วผักเทียมผักบัว สะลุงห่างใส่โคกไว้ ไว้ตำ ถ้าซี้นหมูกับบักเขือสุกแล้วกันเนาะ แล้วสะลุงสิเอามาตำผักบัวหอมป้อมสะลุงห่างไว้ไว้ใส่ป่น สะลุงมักใส่ใส่หลายมันหอมเนาะ สะลุงซอยไว้ละ สะลุงก็ต้มสุกแล้วเนาะหมูกับบักเขือ มันเย็นจักหน่อยเนาะหอมเลยพี่น้อง สะลุงใส่ใบขี้หูดให้มันหอมเนาะ ไอ้หน้าตาไปจะกินบ่มาเบิ่งกันเลยสะลุงสิตำแล้วบัดนี้ สะลุงสิห่างตำเนาะสะลุงใส่แป้งนัวสะลุงสิตำบักเผ็ดเนาะ สะลุงสิกินข้าวเช้าแล้วเนาะยังบ่ได้กินข้าวเช้าเทื่อ ตำแล้วละสะลุงสิเอาบักเขือลงก่อน ลุงตักบักเขือลงก่อนเนาะ โค้งใส่ไป ลุงตำบักเขือก่อน ตำบักเขือผู้ใดมักมุนก็มุนเนาะสะลุงบ่มักมุน โอ้อายอายบักเขือ สะลุงสิเอาซี้นหมูใส่ ไหนพี่น้องหน้าตาเป็นตากินบ่ เด้อมากินข้าวนำกันเด้อสุผู้สุคนเนาะ หอมเลยเนาะ ในหน้าตาเป็นตากินบ่พี่น้อง สรุปสิเอาผักลง สิเอาหอมป้อมกับหอมบัวลง สรุปสิเอาน้ำต้มลงหน่อยนึง น้ำต้มลง เป็นไหนพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่สีสันป่น ป่นบ้านเฮากินกับผักหลายๆ แซ่บบ่สรุปสิซีมันก่อน อืม แซ่บบ่พี่น้อง โอ้ยเริ่มหิวข้าวแล้ว แซ่บแล้ว ลุงตักใส่ถ้วยก่อน ถ้วยเนาะกินกับบ่าวน้อยสองคน บ่าวน้อยอยากกินป่น อ่าเต็มถ้วยบักใหญ่เลย จังไหนเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องสลุงก็เฮ็ดแล้วแล้วเนาะเป็นจังไหนพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่หน้าตาป่นสลุง ป่นซี้นหมูเนาะ ลุงจะกินข้าวเช้า มีส้มผักมีผักแน่เนาะ มากินนำกันเบิดสุผู้สุคนเลยเนาะ ขอบใจที่เข้ามาเบิ่งบ่าวน้อยสาวรุ่งเนาะ เป็นกำลังใจให้สาวรุ่งบ่าวน้อยในเฮ็ดคลิปต่อๆไปนี่เด้อกดติดตามสาวรุ่งบ่าวน้อยแน่ ขอขอบใจที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย